าวเพิ่นว่า
พี่น้องถ้าเกิดว่าพี่น้อง
อืม
อ่า เจอสถานการณ์แบบนี้
คือ
พี่น้องสิเฮ็ดแนวใดพี่น้อง
คือ คืออีแม่นี่บ่
ฝากคอมเมนต์แหน่
โอ้ย พี่น้องเอ้ย
แต่ว่าเราน่ะยอมรับในความใจเย็นแล้วก็ใจดีของอีแม่
เออ อืม แม่น
แต่ถ้าเป็นกูนะ
ก็ว่า
เครื่องด่ากูทำงาน
ก็ว่าดีที่สุด <laughs> อย่าบังคับบ่ตีบ่ได้บ่
อืม น้ำลุกวื่นอยู่เครื่องด่านั่น
เออ
ว่าจั่งใดแม่
มันสิ แม่นแม่สิได้เป็นพี่ซังแม่ละดีแท้ๆ
แล้วเป็นจั่งใด
สิเป็นจั่งใด ไปลุกมาเมื่อบูชา
แกมมันมาแล้วแกม
ย่านไปกินมาลำมาลอยอยู่ไปปากซองมื้อนี้ได้เงิน จังว่าเป็นนะแต่ก็บ่ได้เป็น
อืม
แจ็คนะมึงนู่นไม่ทำมึงนู่นไป
อ้าวปฏิมาเหตุอัน
อืม
แกมช่วยหน่อยแกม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 
เรา เราให้เจ้านะเจ้านะ
หาอิหยังเพิ่นเพิ่นหาอิหยังอะน่ะ
สิพาไปบูชาแล้วเจ้าย่างไปกินข้าวนะ
ก็ของอาวบอกว่าให้ไปกินเพิ่นสิมาตีหยัง
แล้วเราก็ให้ แล้วเราก็ขึ้นมานี่เลย
ของอาวว่าไปบอกผัวมากิน
ดาวหนึ่งแกมดาวหนึ่ง
อืม
โอ้
ก็มาบอกไปกินแต่ว่าเพิ่นสิได้ไปหาอีแล้วจักสิก็สิพ่อหาอีบ่
แล้วก็ให้จะเลย
อืม
โอ้ยอยากหายเลยก็หายเลยนะ
เข้าแกม
เจ้าย่างไปกินข้าวบ่มา
อืม
อยากฮุบเมื่อกันยังเฮิงเด้อสิจองคำว่าสิเมื่อก็ได้
จักเทื่อ
ดาวหนึ่งแกม
แล้วห้องเจ้าบ่มาจักเทื่อ
เว้าจบดีเพิ่นสิไปเพิ่นสิหางบ่ได้พ่อหายพ่อเครียด
อ้าว
อะไรวะทำไมตายกันหมดอ่ะ
กูเอิ้นแม่กูไปกินข้าวก็สิมาฮ้ายแม่กูติ
ล้างล้าง
ก็ว่าไปบอกผัวมากินนำไปแล้วก็มาบอกไปกินกับเขาว่าบ่กินขอบ่กินแล้วก็บ่กินก็สิไปเป็นสิทาง
อืม
อุ้ยเหี้ยตกใจหมด
บ่อยากไปซักก็อย่าได้หาเขาเอาหมื่นได้เขาว่าเขาได้ไปเฮ็ดแล้ว
อืม
ของได้ลงเฮ็ดนำเขาเลย
อืม
สิถิ้มเงินหมื่นสิซื้อบ่สิบ่สิได้บ่
อืม
มันเจ็บใช่ไหม
สิว่าจั่งซั้น บ่จักเลยเว้ย
ไม่ได้แล้วนะ
แม่ก็บ่จักจักเจ็บเพิ่นบ่เจ็บแล้ว
อีแม่น่ะมาเอิ้นมันไปกินข้าว มันก็บ่ไป
เออก็ลูกตำลังมาแจกๆก็เราสิไปกินข้าวนำกันไปไปกินข้าวอาบอก
อืม
ก็ลงมาแจกๆเพิ่นว่าป้าพุ่นเพิ่นลุกขึ้นนอนอีก
อืม
สิว่าบ่ดูสิว่าแนวสิว่าแม่ผิดบ่มันสิผิดนี่นะของอาบอกว่าไปกินข้าว
โอ้มันเล่นสไนเหรอ
อืม
บัดนี้เขาว่าบ่กินก็ลบมาไปเมื่อบูชาก็บ่ไปสิว่าแม่ผิดอยู่บ่
อืม
แกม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 
อืม
แม่ล่ะคิดว่าคือความผิดของแม่คือสิบ่มีแม่ว่า
โอบหน่อย โอบหน่อย
อืม
โอบหน่อยมันยืนเอออยู่
เขาว่า
อีกแล้ว
นะมันยืนเอออยู่
บ่กินแล้วก็สิพาเมื่อไปลูกเมื่อว่า
อยู่จั่งซี้ก็เกิดเรื่อง
ระวังเพื่อนนะเพื่อนมันวิ่งมาตรงเองอ่ะ
เออนั่นแหละจังว่ามัน
เฮ้ยมันเล่นสไนตัวหนึ่ง
ไปปักสองมา
นั่นแหละจังว่า บอกว่าปากช่องก็บ่ให้ไปเด้อผัดอยากไป
เรียบร้อย
อืม
ฮะ
ไปมาผัดเป็น
อืม
ก็เลยสิพังเอาเด้อคุณป้าเอ๋ยสิว่าได้บ่สิว่าเมียบ่ดีก็บ่แม่นเด้อ
อืม จบค่ะ
แกมแกมหลังเข้าหลังเข้า
อืม
ชนะ
เว้าผัวต่อ
ซ้
ไปลูกแม่ผู้ชายสิงอใส่กินใส่ทำ พอบ่ได้พอหายพอเครียดได้พอเว้านำ
เรียบร้ อยกดใหม่แกม
มึงเงียบก่อน
เพิ่น
แม่ไปกินเขา
ไปสิกินหยังขอยบ่ได้อยากขอยกินแล้วล่ะอ้าวว่า
อ๋อสุดท้ายแล้วฮ้ายเมียไปกินข้าว
อ้าวว่าไปบอกผัวมากินไปขอยละว่าเจ้าบ่ทันกินข้อยก็มา
กดใหม่สิ แกม
ฮะ
บอกข้อยสิได้เขาว่าบ่กินแล้วก็ไปเมื่อ
ออกมายัง
แป๊บนึง
อืม
ไปลุกมาไปไปสิเฮ็ดงอใส่กินใส่ทำเนี่ยนะแล้วมันจังเป็น ไปลุกได้ เพื่อสิไป
น่ะขยิบ
อืม
อืมอืม
สูออกมาจากตูบนี่สู
อ่า
ออกมา
ไปเอาโทรศัพท์ไป
แบตทำบ่มี
ออกอ้วน
ไปลูกลูกลูกสิงอใส่กินใส่ข้ามแต่ว่าไรคืออะไร
ขึ้นเทิงลูก
คือนะครับงอใส่กินใส่ข้ามมันเป็น
ถือเอาสายสะแบตมึงนะขึ้นโลดพากันขึ้น
ขึ้นไปทำไม
ไปลูกลูกว่าดี
ขึ้นไปทำไม
ขึ้น
ไป
รถเขาเขาระบบ
ไปลูกลูกบ่ได้พ่อหายพ่อเขียดพอได้ของอาบอกข่อย
เร็วๆไปเก็บ จีโน่อาบน้ำหรือยัง
อาบอกว่า ไปบอกผัวไปกินแล้วก็เขาว่าข่อยกินบอกกินแล้วก็ไปแต่ว่า
อาบแล้วขึ้นเลย อืม
ไปลูกไปไว้เมื่อบูชา จะมาเผื่อสิไปแล้วว่า
อะไรทำไมพวกคุณเป็นแบบนี้
แม่มาตะเวนในเด้อเผื่อทาชาทาซีไปลูกไปไว้
สุดท้ายแล้วมันหายจากที่จะไปกินข้าว
เออ
ไม่ได้ซื้อปืนนะแกม
ให้ไปกินข้าว
อืม
ก็ว่าว่าบ่บ่กินว่าบ่กินไปลูกไปไว้
<coughs> อืม
ลูกมาไว้ได้สิไปงอใส่กินใส่ซ้ำได้
เออ
อ้าว
สิไปไปเดินไปป้าอาหารได้
อ้าว
ไปลูกลูกไปว่า
เอาเขาไปทำไม
อ้าว
ก็แล้วว่าอยากดีนำกันต่อไปเขายังว่าอยู่บอกว่ามันกูแงกงักเลยแล้วเป็นเอายัง
อืม อืม
เตือนก็เตือนแล้วบ่ให้ป้า
อืม
เห็นเลยความแงกงัก
อ้าว เว้าเอง
ก็บอกเลยเด้ยังว่าก็ว่าเองนี่นะพ่อแม่ป้าว่า
อืม อืม
ไปลูกลูก
มันเว้าเองว่ามันสิบ่ผิดกันกับเจ้าน่ะแม่
นั่นแหละจังหวะมันก็ว่าบ่ผิดมันไปลูกไป
อืม
ไปแล้วลูกข้างหลังสิเป็นสิ่งแงกงักก็สิหายก็อยาก
อืมได้
ไปเมื่อพุทธามเจ็บเอาบ่เมื่อกับลงไปท่า แล้วว่ามาแต่หัวแรงเด้อแม่เผื่อท่าซ่า
อืม
เจ้าก็คิดคักๆก็คอยไปไปว่าหายยังกระเดียกกระเดาะจะคิดสิพอหายก็ว่าไปกินข้าวไอ้ลัง
อืม
เขาบ่ได้มีความผิดจะได้อีได
อืม
เขาว่าบ่กินแล้วข้อยบ่กินก็ไปเมื่อแล้วก็เมื่อ
อืม
ของอาว่าไปนำผัวมากินไป
อืม
ก็เราบ่ทันกินข้าวแรงไปลูกไปไว้
อืม
เมื่อพุทธา
อืม อืม
สิว่าหยาว่าช้าแหละ
อืม
เขาเล่าได้เจ้านี้ เขา ก็ก็อยากดีน้ำเจ้าต่อไปแล้วก็จะเว้าดีดิไป
อ้าว อืม
เพื่อสิมาเพื่อสิเตอสิตื่น
อืม
เที่ยงคืนขอนคืนกระยามัน
อืม อืม
เดี๋ยวบอกพ่อหายได้อย่างนั้นมาเก็บๆเจ้ากันแล้วเพิ่นมาแล้วเจ้าแล้ว
อืม
หัวเฮ้ย
อืม
เขาว่าบ่บ่กิน
มันไปนั่งหงอยกินข้าวอยู่
อ้าว
บ่กินข้าวได้เขาก็เขาก็สินั่งซื่อๆได้บ่สินั่งกินเขา อยากให้เจ้ากินว่า
สิบ่นั่งได้แล้วเขาแม่กูอยากกินข้าว
อย่าง
กูเอิ้นแม่กูไปกินลาบซี้น
ซื้อใหม่บ่นี่
ตรงตัวโน่
ของแม่ว่า
สิมาเกิดอารมณ์บ้า
รู้ เนาะอะไรจังหวะ
แล้วสิไปไสนี่
ลงไปสักไล่
แม่บ่เมื่อบูชาซ้ำ
น้ำบ่มีการอาบ
อืม น้ำก็บ่ได้อาบบัดนี้ครับสิไปซักลายก็ไปอาบน้ำจ้ะ อืมจะเป็นมาเฮ็ดให้มันสะไป บ่อาบก็บ่อาบเขาก็บ่เรียนดอก
อ้าว
ต้องมันไปเฮ็ดสะเฮ็ดสะเอง ไปมื้ออื่นจะเมื่อบูชาว่ากิน
สุดท้าย
กินบ่กิน ก็สิพ่อหายดังเขาบ่ได้สิได้
สุดท้าย อืม
อะไร
สุดท้ายบ่นี่
ฮะ
หลังยังทันเช้าเจ็บครับ
อืม
บ่เศร้ากันไปจังสิว่าแล้วมันคิดมันจะไป
มึงเจ็บมึงเขาจะซักเฮ็ดหยังมึงรู้อยู่
โอ้ย
มึงมักบ่แม่นบ่
ละเขาตักเขา
หือ ถามด่า มันบอกว่ามันเจ็บ มันไปลงสีแล้วมันเจ็บ
ยังพอเอง
มึงสิเจ็บสิปวดหยัง เป็นกูนี่กูสิพามันลงไปซักจัก อั่น มื้อหนึ่งสามเทื่อนี่
เนาะนั่นแหละจะว่า
ให้ช่างแทงเข้าไป
นี่ไอ้ก็ห่างกดหยอดได้ยาได้ลูกได้ยาเห็นได้
อีแม่ไปไสน่ะ
เอาอาจารย์นะหัว
เอ้า
โง่อาโย
โนอาบอยู่แม่
จะไหนเนาะเห็นไหมสองคนมัน
เอ้า
ทำไมชนะเร็วจังอะแกม
ไปคือไปอาบเทิงเปิดตำรวจอาบ
ถ้าอาบนี่แหละ เดี๋ยวจิโน่มันก็แล้ว
มันไม่โอ้เลยวะ มันกดออกกันหรือเปล่า
ไม่ใหญ่ก็ยาได้ลูกเอ้ยจะเห็นได้ก็ยังอยากเห็ดเห็ดแล้วครับสามีเขาก็เอาได้ไง
ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วกด
เออ
หั้นเด้นะ เจ็บบัดแล้วละเจ็บแล้วปวด
หากได้เบิ่งฉัน
สิตายเข้า
เขาก็เอาหมื่นแล้วเสียเงินหมื่นกันทำบอกไปจับโตนเขาก็ได้
อยากพอบาดนี้หัวมันเป็นพอง มื้อนั้นเราไปจี้กล้องมันใกล้ มันเป็นตุ่มเลือดแบบ
บ่ได้เพิ่น
เส้นเลือดแบบมันคล้ายๆมันเส้นเลือดมันแตกนี่
เราชักเพิ่นเราชักบ่ได้เพิ่นอยากตายแล้วเพิ่นก็ยกเพิ่นเจ็บก็คิดว่าอุ้ยกลัวกูเจ็บเต็มที่แล้วคิดว่าได้
อืม
เอาอะไรได้เพิ่นซักของซัก
กูบอกแล้วนะว่าสิไปซักเฮ็ดหยังสิไปซักเฮ็ดหยัง
เออเนาะห่างจอดๆน้อย ห่างจอดๆก็บ่นี่แล้วลืมพ่อลืมแม่ไม่ใหญ่แล้วก็สิ
สิไปโชว์ผู้ใดซักก็ซักนุ่งเสื้อ มันสิแก้เสื้ออยู่ตลอดนี่เนาะแม่
แม่นทำไปงานไปยังสิไปโซ่แก้เสือเขาก่อนนักเลงเจ้าเนาะเขาก็ใส่งอนเต่าบ่เมื่อ
โทเค็นเท่าไหร่แล้ว
ฮะ
พวกผิดบ่คือกันยังไม่ใหญ่ก็หามยาได้ลูกเอ้ยสิได้เงิน
ไม่รู้ไม่ได้ดู ยี่สิบเอ็ดเอง ได้เยอะมากเลย
แม่กู โพดโพ กับผัวเด็กน้อย
พี่น้องเอ้ยก็ก็ว่าบ่
บ่ได้ควร
ดูบ่บ่พอหายนะพี่น้องมันก็เมียไปว่าไปกินข้าว
เราน่ะบอกว่าอีแม่ขี่รถมาเลย อีแม่ <coughs> แม่
อืม
โดย ฟ้าวจอดรถแล้วฟ้าวลงมาแม่
เออก็ลง
แล้วก็ไอ้หยังเกาะ อั่น ร่ายเวทมนต์ไว้คันย้านของออก ทำไม มากินข้าวนำลูกนี่ว่าลาบซี้นนี่แม่แซ่บแซ่บนี่
<laughs> เออ เออ ลูกก็อยากกินบ่แล้ว
อีแม่ก็มานั่งปกลง แม่ไปเอิ้นผัวมากินเด้อมันยังบ่ทันกิน
เออ แน่นก็
ของอั่น
กับ
ได้เลิกมนต์สำหรับย่านดอก
ผัว ผัวบ่ได้กินข้าวแลง
เกี่ยวมันบ่ได้เกี่ยวคนละเวทมนต์
เออลูกก็อยาก
กูบ่ได้เว้าว่ามึงย้านเวทมนต์แม่กู
ลูกพอได้กินแนวแซ่บลูกพออยากให้กินน้ำอยากให้ผัวกินน้ำแล้วก็มาเอิ้นผัวแล้วก็ลงน้ำลังแจกๆมาได้
อืม ก็อยากให้อีแม่น่ะให้พาผัว
นะเจ้าก็ แล้วเออย่างแล้วแจกๆมาเลี้ยวไปนั่งฮอดพระขับเลี้ยวเอาไปไปทางใดแล้วเสียบ่อยู่ว่ะ
อืม อืม
มันบ่ได้พอหายพอคิดนะพี่น้องเอ้ย
บ่ได้พอ
บัดนี้ล่ะ มานะมาลบไปน่ะไปกินข้าวล่ะ
อืม
แล้วบัดโอ้ยข้อยก็ว่าบ่กินข้อยก็พาเมือบัดนี้ไปเว้าหยังก็ข้อยบ่กินดอกไปเมือก็
อืม
ก็พาเมืออันนี้เพิ่นว่าไปนอนคัดอยู่ตึกอยู่พี่น้องเอ้ย
อืม อืม
ผู้ข้าก็บ่เคยรู้เคยเห็น
บ่ได้เรื่องได้ราว
<laughs> บ่สิว่า
ผัดร้ายเจ้าว่าเจ้าสิไปนั่งกินข้าวเฉย
เสีย เออ
เพราะว่า เอ้า
เออเนาะมันบ่ควรหายเขาว่าโอ๊ยข้อยบ่กินแล้วข้อยบ่อยากไปเมือผู้สาว
เมื่อกี้นั้นลูก เมื่อกี้นั้นลูกบอกอีแม่ อีแม่ได้ยินอยู่
อือ
อีแม่น่ะเมือเอง
<laughs>
ลูกควรจะไปดึงแขนอีแม่มาขับรถเมือ
โดยเนาะ
เมื่อกี้นะ อือ
อืมนั่นแหละ
ให้อีแม่เมือซะ ให้มันแล้ว
อา อา มันไกลบ่
อืม
ก็สิเป็นสามันก็ไปพ้องเงาะพ้องงองอพ้อแงได้
ฮ้วย
คันสิว่าโทษที่แม่ก็สิเป็นบ่ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน ก็ไปเว้าจั่งซี้ว่าไปโทษผู้ข้าว่าผิดก็บ่มีแม่แล้ว <laughs> ผู้ข้านี่เว้าดีแท้ๆนำผัวน่ะ
อืม
<chuckles> แล้วก็เลยสิบ่เมือพู้น
อีแม่เลามีความอดทนสูง
แม่น ความสู้ความเชื่อในบัดผัวง้อแล้ว
บ่คือเรา
ก็ไปอ่อย <laughs>
เรานี่เครื่องด่ามันแบบทำงานวื้อโลดได๋
มันพร้อมกันแล้วบ่ เออ
มันสตาร์ตวึ่นโลดได๋ เครื่องด่าน่ะ
แนวล่ะกระฉกกระชน
มึงสิแดกหรือบ่แดกโลดแหล้วหั้นน่ะคันขึ้นไปน่ะ
เออ <chuckles> อา
มึงบ่แดกแล้วมึงลุกมาเดี๋ยวนี้
<laughs> เลยบ่ทันใจแล้วบ่
เดี๋ยวนี้โลด
แจดใช่แล้วบ่
เสียงแหลมขึ้นแหลมขึ้นโลด <laughs>
<laughs> พี่น้องเอ๊ย
เออ
เว้าตามจริงเลยแหละ
อืม
เราบ่พองอพอแง
นั่นแหละพี่น้องก็คือเรื่องราวของมื้อนี้พี่น้อง คิดว่าเสร็จ
<chuckles> ไปถามเพิ่นเป็นครับ เพิ่นเพิ่น
จั่งใดบัดนี้
อั่น เพิ่นให้นางแคปโจ โจ๋แล้วบ่เพิ่น <laughs>
<laughs> บ่
โจ้โจ๋บ่ เออ
แม่ แล้วมื้ออื่นนั้น โอ้ พี่น้อง สิจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ
โดย ปีหน้าปีในพ้อกันใหม่พี่น้อง
เป็นตาซังหรือเป็นตาหมั่นไส้เดะนี่
เออ ไผบ่มันไผบ่นัวก็แบบ
คันคือ แบบนี้แล้ว
อืม
เว้าหยังก็บ่ปากบ่ติงนะบักอ้วนนะ จั่งว่า
อืม
มื้อนั้นนะ
มันก็บ่ควรให้เขาร้าย
แบบนี้แหละ
มันก็แม่ แม่นุ่งเสื้อปิ้นจักจะได้จนฟ้าว
มันบ่ควร
<chuckles> นุ่งเสื้อปิ้น
พู้นอีแม่จนนุ่งเสื้อปิ้น
เออฟ้าวนำลูกนำผัวใช่
มันบ่ควรได๋แนวนั้นแหล้วพ่อจั่งร้าย บักอ้วนก็ดาย
อา ฟ้าวนำลูกนำผัวแรงใช่นะ
บ่ร้ายแหล้วเว้าถามหาหยังก็บ่ได้รู้เรื่องรู้ราวบ่ตอบ
<coughs> เออ
เว้าหยังก็บ่ปาก ถามหยังก็บ่ตอบ ฮ้วย
มันก็หึนตั่วเนาะ <laughs> มันก็ปูมวะกันแหล้วเนาะ
แถมผัดย่างหนี ฮ้วย มันแฮ่งก็หืนแหล้วเนาะ อ้าว ยังว่าเครื่องด่ามันพร้อมทำงานยังว่ามัน
ความ <chuckles> เครื่องด่ามันละปูมวะขึ้นมา
ส่ำเตาแก๊สบ่ได้วูบวาบโลดแหล้วเจ้าเอ๋ย
เออ <laughs> อั่น บ่แล้ว บ่ อันนี้ก็เว้าดีส่ำใดเนาะ บ่ได้พ้อหายพี่น้องเอ้ย
เบิ่งดูอีแม่มันดีนำกะด้อ
ดีเด้อพี่น้องเอ้ยผู้ข้าน่ะ
บ่เป็นตาสิแตก
บ่สิว่าดีแต่นำผัวนำลูกนำเต้าก็บ่เคยตีลูกตีเต้า บ่เคยด่าลูกด่าเต้าจ้ะ
อืม
มามื้อนั้นแล้วจะไปเว้ากับลูกซะ ก็ได้
ยอมรับใน อั่นนับถือในความอดทนของอีแม่พี่น้องแล้วเราอยากถะ
อืม อา ดีนะ
ก่อนจากลาเราอยากถามเอฟ
อา
ซี ทุกคนว่า
โดย นั่นแหละจ้ะ
พี่น้อง ถ้าเป็นพี่น้อง พี่น้องสิเฮ็ดแนวใดสถานการณ์แบบนี้
<chuckles> พี่น้องที่ เออ พี่น้องที่ว่านี่ล่ะ
พี่น้องคอมเมนต์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ
สิสู้ชนนำได้บ่เนาะ แล้ว อื้อฮือ